ไปยังน้อย
ไปไต้ปูหินจ้า
งามเนาะ
ไป
ไปกันจ้า
เฮ้ยหันนะ
ไปจ้า
โอ้ยมันร้อนล้อหลังไปก่อนล้อหน้า ล้อหลังมันเหมือนไปก่อนล้อหน้าเลย
หมื่นนะสินะ ห่างนะสิแล้วหมื่น
ไปจ้าไปจ้า
โอ้ยกูเมื่อยเลยโซ่ อ่อนร้อนมองอยู่กูเมื่อยแล้ว
มื้อนี้มายังจ้า
มากลอีปูจ้า
ฮู้ฮู้
เงี้ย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 
กูเมื่อย
อยู่หูมือก็กูบอกให้ใจ
ป้ากูเอาบ่ได้
ไม่หูป่ะ มือใกล้เรา ตัวใหญ่เติบก็มันอยู่
ย่ามาย่า
จุกไป
ตัวรถ
ใจ
เดี๋ยวดิ
เด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ป๊าดมันนี่มึงนี่กูเลยเจ็บมาเจ็บสู้ มันจะต้องแข่งหาอยู่ดิ เออนี่กูแท้ปะเนี่ย นั่งน้อยกูแม่มึง
อย่าโปย โอ้โอ้
รถมือปะเนี่ย
มันจะกามมัน
มันสลัดกามมันบ่ ใส่โซ่ด้วยจอย
อ่าทำเป็น
เลิ
อ๋อใหญ่ครับ
ตาดีครับ
ศนี่นะคะนายพรานของเรา
กูเปียกเราเครื่องตัวเนาะกูเนาะ
นายพรานจ้ะ
คุณจะเฮ้ไปสิเห็นของเฮ้
อ๋อเบิ่งกราม กรามมึงใหญ่หนึ่งป้าบ่เคยเห็นอีปูเห็นตัวนี้
นี่นะคะนี่นะจ้าอีปุ่มจ้า
เพื่อนกิน
บ่เคยเห็นอีปุ่มบ่จ้า
อะไรวะเนี่ย
จ้าอีปุ่มจ้า มันมีปูหินน้อยความสุข
ขึ้นทางไหนนั่นน่ะ
ขึ้นทางเก่าเราลงไปทางนี้
โอ้มันฝ่ายสั้นนี่ก็ได้
กระเบื้อไปสูงไหมล่ะ
เนี่ย
โอ้โอ้โอ้
มาเด้อจ้าโอ้ยโอ้ยสู เดี๋ยวหายเห็นกู
ฟัดฟัดฟัด
ไปหินจ้าไปหินจ้า วู้
โหเรืออยู่หนู มันต้องส่งมึงดู
พูดแล้ว
โอ้หนู หนูหมูมียังหนู
ยัง งูสุด นะมึงดูดิ
ชื่ออยู่บนหนู นับเป็นอย่างงู หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง สิบสามสิบสองสิบสาม
ไปดู
สองสี่หก
หัวปูจ้า
แปด
ไปใต้เมื่อวานนี้ ปนกบจ้า ลวกผัก สิมด้วยจอย
เบิงเบิงมาสิสิให้เบิง
เจตอง
คุยเด้อเนี่ย อืมแซ่บ
โอ้ยตาเลือกตาเลือนเนาะ พอกันคลิปหน้าเด้อบ๊ายบายเด้อจ้า
น่าจ้า
อ่า
จุบุจุบุ
หนูหายกูได้รู้
เอ๊ะยังไม่จบนะคะ มากินหวานของหวานกันค่ะ จำมีเอา กินข้าวไม่กินหวานสันดานไพร จำหัวมิมนามิมจะอุ้ย
อืมเหมือนว่าส้มเนาะ
ตัวตาปากเวอร์หรือสูงพัน
นะคะ บ๊ายบายค่ะ
โหเล่า บ๊ายบายค่ะงั้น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 
อืม